สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย พี่น้อง นี่คือถนน ที่ ตรงไปน่าจะเป็นแม่น้ำนะพี่น้องนะ นี่เขาก็มาให้เดินผ่านทางนี้ เพราะมันจะเป็นลานจอดรถจักรยานอะไรอย่างงี้พี่น้องตอนนี้มันเริ่มร้อน ข่าวดีก็คือว่าเริ่มร้อนมากแล้ว ก็จะดีกับทุกคนนั่นแหละ ต่างคนก็ต่างรอแดด พี่น้องนี่คือเวลาที่เราเดินเนาะ ตอนนี้มันฝนมันตกเนาะพี่น้องดูดิ ต้นไม้เต็มไปหมดเลยพี่น้อง เขียวมองไปทางไหนก็สดชื่น นี่นะพี่น้องถ้าเวลาร้อนๆนะแถวนี้นะ คนเขาจะเดินกันให้พรวนเลย เพราะว่าเขาจะลงไปแม่น้ำ ทำปิกนิกอะไรมากินกันอะไรประมาณนี้พี่น้อง เขาก็จะได้ อรรถรสลูกหลานเนาะ แต่จะเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยพี่น้องเต็มวันนี้วันอาทิตย์อ่ะ เต็มพี่น้อง แต่ยายคนเดียวยายไม่ ไม่ว่านหรอกพี่น้อง เพราะว่า เราสามารถนั่งตรงไหนก็ได้ มีคนตามหลังมา ไม่ยกสูง ทีนี้ก็ ยายก็เดินเข้ามาทางนี้ทางป่าเรานี่ เพื่อที่จะขึ้นไปในหมู่บ้าน ไปลานจอดรถ โอ้ม่วนพี่น้องวันนี้ก็ได้เดินเยอะเหมือนกันนะ มาเลาะ แม่น้ำไมล์กับยายไทยๆนะพี่น้องนะ ทิวทัศน์สวยๆเห็นไหม ร้อนแล้วก็กระดีกระดาเห็นแดด <laughs> อะไรประมาณนี้พี่น้อง มันก็จะได้อรรถรสไหมคะ อิจฉาคนที่เขาอยู่บ้านแถวนี้นะพี่น้อง เพราะเขาอยู่ใกล้น้ำเย็น ค่ะวิวทัศน์สวยงาม ยายยังอยู่ ในหมู่บ้านพี่น้อง จะมาทีก็ต้องเดินหรือไม่ก็เอาจักรยานมา แต่ถามว่าเดินไกลไหมก็ไม่ไกล ถือว่าออกกำลังไปด้วย พี่น้องยายชอบต้นไม้สองข้างทางเต็มไปหมดเลยดูดิ ไม่มีที่ ให้ร่มรื่นเย็น อะไรที่เข้าในตัวเมืองก็จะได้ยินเสียงรถ โอเคนะคะพี่น้อง สวยๆงามๆกับยายไทยๆธรรมชาติ วันนี้เลาะเลาะพี่น้องเดี๋ยวได้ไปกินข้าวกลับบ้านไปกินข้าว บ่ายโมงกว่าแล้วพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็คงจะพอ สำหรับการเดิน โอเคนะคะพี่น้องสัตตะไคร้ไว้มากินให้ยายหน่อยเด้อขอบพระคุณค่ะ ในสวนธรรมชาติ กับยายไทยไทยสวัสดีค่ะ